เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่ป้ายแดงของทีมเราที่เพิ่งจะย้ายมาจากทางม้าลายยูเวนตุสมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีที่เราเจียดเงินเพียงแค่สิบล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สองจุดห้า ล้านปอนด์ไปเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาร่วมทีม แต่จากการที่เขาเองร้างราสนามไปนานและไม่ได้ร่วมฝึกซ้อมกับทางเบียงโคเนลี่เลยตลอดช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมาหลังจากไม่อยู่ในแผนการทำทีมของทางเตียโกมอตตานายใหญ่คนใหม่ของพวกเขาจึงทำให้ตัวของทางเคียซ่าเองนั้นขาดเรื่องของสภาพความฟิต เขาต้องใช้เวลาตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราในการเรียกความฟิตกลับมาอีกครั้ง นั่นจึงทำให้เจ้าตัวเพิ่งจะไม่ได้รับโอกาสลงประเดิมสนามในสีเสื้อของทีมเราเป็นครั้งแรกสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ฟาดแข้งกับทางปีศาจแดงดำ เอซีมิลานเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่สนามซานซีโร่สเตเดียม เขาถูกส่งลงสนามมาในฐานะตัวสำรองตอนช่วงท้ายเกมซึ่งแม้ว่าเขาจะได้ลงเล่นไปเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแต่มันก็ถือเป็นก้าวย่างแรกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งและตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมอีกด้วยว่าเคียซ่าจะได้รับโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ ล่าสุดก็ถึงคิวที่ตัวของนักเตะเองจะออกมาร่วมแสดงความรู้สึกที่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้ลงประเดิมสนามให้กับทางลิเวอร์พูลเสียที มีความสุขอย่างมากเลยนะที่ได้ลงประเดิมสนามให้กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลมันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมมากที่สนามซานซีโร่สเตเดียมเคียซ่าโพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวข้างต้นของเจ้าตัวก็ได้รับความสนใจจากบรรดาแฟนบอลอย่างล้นหลามและมีผู้ที่เข้ามากดไลค์ให้กับโพสต์นี้มากกว่า ห้าแสน คนกันเลยทีเดียว ไหนๆก็เปิดประเด็นว่าด้วยควันหลงจากการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมเราเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรามาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย หลังการแข่งขันในถ้วยใบโตของยุโรปมีการปรับรูปแบบการเล่นใหม่ทำให้เพื่อนๆหลายท่านอาจจะยังคงสับสนและไม่เข้าใจกับระบบการแข่งขันที่ถูกปรับมาให้เหมือนกับเป็นการแข่งในเกมลีก โดยมันจะมีคัดเอาแปดอันดับแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในทันทีขณะที่ทีมที่จบอยู่ในอันดับที่เก้าถึงอันดับที่ยี่สิบสี่จะต้องมาเล่นเกมเพลย์ออฟกันเพื่อหาอีกแปดทีมที่เหลือผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปตามลำดับ ส่วน แปด ทีมสุดท้ายของตารางก็จะจอดป้ายเพียงรอบนี้โดยไม่มีโอกาสไปแก้ตัวในการแข่งขันรายการอื่นๆอีกแบบในฤดูกาลที่ผ่านๆมา นั่นคือรูปแบบคร่าวๆของการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกในปีนี้และล่าสุดทางออปต้าที่เก็บสถิติต่างๆเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลมาอย่างต่อเนื่องก็ได้ใช้ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ของพวกเขามาคำนวณเลยว่ามันจำเป็นต้องเก็บให้ได้ทั้งหมดกี่แต้มถึงจะมีโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปโดยอัตโนมัติ ซึ่งผลปรากฏว่าจากการรันระบบไปมากกว่า ห้าหมื่น ครั้งและมีการรวบรวมสถิติออกมาก็พบว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทีมที่เก็บได้เกินกว่า สิบหก แต้มขึ้นไปในการแข่งขันรอบนี้จะเพียงพอต่อการจบใน แปด อันดับแรกและคว้าตั๋วผ่านเข้าสู่รอบต่อไป นั่นหมายความว่าหากเราต้องการจะการันตีได้ถึงขั้นนั้นก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ ห้า นัดและเสมออีก หนึ่งนัด ทั้งนี้ผลการคำนวณยังบอกต่อไปอีกด้วยว่าหากสามารถเก็บได้ สิบห้า คะแนนก็จะมีโอกาสผ่านเข้ารอบอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่หากได้แค่ สิบสี่ แต้มโอกาสผ่านเข้ารอบจะตกลงมาเหลือเพียงแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นั่นทำให้เราสามารถที่จะวางเป้าหมายได้เลยว่าหากต้องการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนั้นเป้าหมายต่ำที่สุดก็คือการคว้าอย่างน้อย สิบห้า แต้มหรือจะต้องคว้าชัยชนะทั้งหมด ห้า เกมด้วยกัน ด้วยเหตุนี้จากการที่เราสามารถประเดิมด้วยการเอาชนะทาง เอ ซี มิลานมาได้แล้วในเกมแรกจึงทำให้เราต้องการชัยชนะอีกเพียงแค่สี่นัดจากเจ็ดเกมที่เหลือ เมื่อพูดถึงการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ผ่านมากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งอาวุธเด็ดที่เราใช้ได้อย่างทรงประสิทธิภาพสุดๆในเกมนัดดังกล่าว นั่นก็คือการเข้าทำจากลูกตั้งเตะที่ทำให้ทีมของเราทำได้ถึง สอง จาก สาม ประตูจากการเข้าทำของทางเวอร์กิลฟานไดและอิบราฮิมาโคนาเต้ นั่นไม่ใช่เหตุผลที่บังเอิญที่อยู่ดีๆทีมของเราจะกลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นลูกตั้งเตะแบบนั้นไม่ว่าจะเป็นการเล่นลูกฟรีคิกหรือการเล่นลูกเตะมุมเช่นนี้แต่มันเกิดขึ้นจากการวิเคราะห์ข้อมูลที่แตกฉานและมีการศึกษาคู่แข่งมาเป็นอย่างดีจากทางทีมงานของอาร์เนอร์สล็อตเอง นั่นจึงทำให้พวกเขามีการฝึกซ้อมพิเศษในประเด็นเหล่านี้และผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จดังกล่าวก็คืออารอนบริกที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากับบทบาทโค้ชของทีมชุดใหญ่ด้านการพัฒนานักเตะเป็นรายบุคคล ตามการเปิดเผยของทางเจมส์เพียสนักข่าววงในมือหนึ่งของทีมเราที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ได้ออกมาลงลึกรายละเอียดของเรื่องนี้เลยว่าลิเวอร์พูลมองเห็นจุดอ่อนของทางไมค์เมยองผู้รักษาประตูของทาง เอ ซี มิลานที่เขาไม่เก่งในเรื่องของการป้องกันลูกตั้งเตะและมักจะแสดงออกมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้งว่าออกมาตัดบอลค่อนข้างจะช้า ด้วยเหตุนี้จึงทำให้สโมสรของเราฉวยประโยชน์จากเรื่องดังกล่าวข้างต้นและสั่งให้มีการฝึกซ้อมในส่วนนี้มากกว่าปกติหลายเท่าตัว ทั้งนี้ทีมงานของสล็อตเองก็ไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเล่นลูกตั้งเตะเป็นการเฉพาะทำให้เขาเลือกใช้งานบริกเข้ามารับหน้าที่ดูแลในส่วนนี้และเจ้าตัวก็ทำผลงานออกมาได้สุดยอดดังกล่าว นั่นแสดงให้เห็นถึงความพิถีพิถันในการเตรียมความพร้อมก่อนเกมของเราและนี่ก็อาจจะกลายมาเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งที่กลายมาเป็นไม้เด็ดสำหรับทีมลิเวอร์พูลของเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ได้อีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นที่ได้กลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ของสื่อหลายสำนักในประเทศสเปนตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงช่วงเช้าวันนี้กันบ้าง นั่นก็คือรายงานข่าวเกี่ยวกับอนาคตของทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งจากค่ายเรอัลโซเซียดัดที่ทางลิเวอร์พูลของเราเองก็มีความพยายามอย่างหนักในการตามเกี้ยวพาราสีเขาตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่สุดท้ายทีมของเราก็ต้องซดแห้วไปตามระเบียบ เมื่อเราได้ถูกตัวของนักเตะเองตอบปฏิเสธกลับมาหลังจากตัวของเขาเลือกที่จะฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้กับทางต้นสังกัดปัจจุบันต่อไป เขาได้รับคำมั่นสัญญาจากทางเรอัลโซเซียดัดว่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาพร้อมกับการเทค่าเหนื่อยเพิ่มให้กับเจ้าตัวจนกลายมาเป็นนักเตะที่ได้ค่าแรงสูงที่สุดภายในทีมหากยอมที่จะปฏิเสธทางลิเวอร์พูลดังกล่าว ทว่าสุดท้ายเมื่อเจ้าตัวยอมทำตามและตลาดซื้อขายนักเตะก็ได้ปิดตัวลงไปแล้วแต่ทางเรอัลโซเซียดัดเองกลับมีการเล่นแง่ไม่ยอมทำตามสัญญาดังกล่าวข้างต้น แถมเมื่อไม่นานมานี้ทางประธานสโมสรของพวกเขาอย่างทางโจอาคินอาเปริเบก็มีการออกมายืนยันด้วยตนเองซ้ำไปอีกด้วยว่ามันจะยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ของทางซูบิเมนดี นั่นจึงเป็นเรื่องที่สร้างความขุ่นใจให้กับตัวของนักเตะเป็นอย่างมากเมื่อเขารู้สึกว่าเหมือนถูกสโมสรหักหลังความไว้วางใจที่เขามีให้มาโดยตลอด ล่าสุดเรื่องราวก็ดูเหมือนว่าจะลุกลามบานปลายไปใหญ่โตเมื่อทางมุนโดเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังของประเทศสเปนก็มีการขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ว่าซูบิเมนดี้ถอดใจจากการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเรอัลโซเซียดัดและจะหันไปเซ็นสัญญากับทางลิเวอร์พูลแทน เมื่อเราขยับไปดูไส้ในของข่าวดังกล่าวทางมุนโดเดปอร์ติโบก็อ้างต่อไปอีกด้วยว่าซูบิเมนดี้ไม่ยอมอยู่เฉยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและมีการติดต่อกลับมาหาทางลิเวอร์พูลในเบื้องหลังเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ที่ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะรื้อฟื้นก่อนคว้าตัวเขาขึ้นมาอีกคำรบในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคม ขณะเดียวกันเขาก็ยังยอมรับถึงการตัดสินใจที่ผิดพลาดของตัวเองที่เจ้าตัวก็ยังรู้สึกถึงความเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้และยืนยันความตั้งใจที่อยากจะย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ให้กับทางลิเวอร์พูลได้รับทราบ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นเกี่ยวกับอนาคตของทางมาร์ตินซูบิเมนดี้อีกเช่นเดียวกันเพราะหลังจากสื่อของประเทศสเปนมีการรายงานข่าวออกมาเช่นนั้นทางสื่อของฝั่งสายหงส์อย่างทางลิเวอร์พูลเวิลด์รวมไปถึงสื่ออื่นๆของอังกฤษอาทิเช่นทางทีมทอล์กก็มีการออกมาเล่นประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันแล้ว เช่นเดียวกันกับทางอินดี้ไคล่านิวส์ก็จะมีการออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวข้างต้นไปในทิศทางเดียวกันล้อไปกับทางรายงานข่าวของทางมุนโดเดปอร์ติโบ ข่าวเจาะพิเศษมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ของทางเรอัลโซเซียดัดได้ทำการตัดสินใจไปแล้วในตอนนี้ว่าเขาจะอำลาสโมสรไปในเดือนมกราคมอินดี้ไคล่านิวส์โพสต์ลงในหน้า X ของพวกเขา ตัวของนักเตะเองได้มีการทำการร้องขอให้สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเข้ามาขอซื้อตัวเขาและเจ้าตัวเองก็ได้แสดงความเสียใจต่อการตัดสินใจของตัวเองที่เลือกอยู่ในประเทศสเปนต่อไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ